ดีค่ะ
ครับสวัสดีเบิกทรัพย์คร
สวัสัดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ
บสวัสดีครับ ครับผม
เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้ออื่นเนี่ยเหรอเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้ออื่นรู้สึกว่าสิได้รับข่าวดีเนาะค่ะ เลขสิออกรัฐบาลไทยก็มาลุ้นมาคำนวณกันว่า มันสิออกตัวใดเนาะเนาะค่ะ เป็นการคำนวณสูตรเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ทั้งบ้านเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ กดติดตามกด Subscribe ไว้กับทางช่องน้ำเนเด้อค่ะ ค่ะก็ ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะคะเนาะ ก็สิบ่ได้พลาดทุกช็อตทุกตอนเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ ส่วนเลขน้องลิตากับตัวเก่าเนาะค่ะ หลายๆคนอาจจะสับสนมื้อนี้ก็สิมาฟันโค้งสุดท้ายอยู่เป็นอยู่เลขหั้นนะฝันดีแห้งเนาะพี่น้องฝันว่า ที่แรกนั่นต่องวดนะฝันว่า เขาสิมาเปลี่ยนรถให้ใหม่เขามาถามซื้อรถ เจ็ดแปดแสนนี่ล่ะ เจ็ดแปดแสนเนาะ เจ็ดแปดแสนนะบัดนี้ มันก็ทะเบียนรถก็มีได้บัดนี้เก้าศูนย์เจ็ดแปดเขาเลย เต้นรถเขาเลยเอาไปเอาไปเขาเรายกท้องมันขึ้นยกขึ้น ยกไปเฮ็ดหยังท้องมันว่าซั่น เพิ่นเอาไปถอดล้อมันออกเบิดพี่น้องถอดล้อรถนั่นน่ะ มันสิมีศูนย์หรือบ่มีนี่ล่ะเบิกทรัพย์ก็งึดอยู่ ถอดออกหมดทั้งสี่ล้อเนาะพี่น้อง ถอดออกหมดทั้งสี่ล้อ แต่ว่า ตามเล่าเขาออกไปแล้วเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนี่ออกไปแล้วทั้งสามตัวทะเบียนรถนะ
แล้วหกแปดยังเอาไหม
หกแปดกา ก็มักอยู่เด้หกแปดเดี๋ยวมื้อนี้จะโค้งสุดท้ายเขียนเขียนหกแปดนี่บ่ทันได้ออกเนาะตำลาวบ่ทันได้ออกตำลาวออกอัน
อืม ครับ อืม
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดบ่ ศูนย์เจ็ดก็ออกแล้วสามตัวนี่ออกแล้วต่อไปทะเบียนรถนี่ มันก็จะมีหกแปด ยังหกแปดเนาะ ก็ยังศูนย์เจ็ดแปดยังตัวท้ายมันเนี่ยฝันเกี่ยวรถเนาะค่ะมันก็ออกไปแล้ว
ครับ
บาดนี้ หลังจากซื้อลอตเตอรี่มาศูนย์สี่ มาฝันว่าพาแม่ไปเอากบ หักขากบเบิดคืนกบดีอยู่ไสเบิกทรัพย์เห็นเมิดแม่เลยว่าอีหล่ามันบ่มีได้กบหน้าเฮาน่ะก็เลยว่ามีกบหน้าเฮาน่ะมันหลายอยู่เลยว่าเบิกทรัพย์ได้อยู่ผู้เดียวเห็นอยู่ผู้เดียวขากบก็ได้เพราะว่าแม่น่ะบ่เห็นนำ <coughs> แม่น่ะบ่เห็นนำ ไปหาเอาผู้เดียวไปงัดไปง่ายเอาอยู่ผู้เดียว ในฝันน่ะนะ บัดที่นี่แม่ก็มาฝันเกี่ยวอีกโทรมาบอก ฝันว่าอั่นผัวสิมาเอาไปเฮ็ดเมียว่าซั่นผัวผี แม่ผีดึงขาเบิกทรัพย์แม่ก็ดึงทั้งหัวเบิกทรัพย์ไปแย่งได้ว่าซั่นมันสิออกอายุอีหลาบ่เพิ่นได้โทรมานะเว้ยบ่แน่เด้แม่สองสี่น่ะก็ออกลาวไปแล้วยังแต่สามแปดอายุเบิกทรัพย์สามแปดมาจั่งใดอ่าครบรอบวันเกิดของเบิกทรัพย์พอดี วันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบอายุสามสิบแปดปี ซึ่งตรงงวดนี้พอดีพอดีก็บ่แน่อายุหรือสิมาก็บ่จักแม่ก็เลยว่าสิซื้ออายุว่าซั่นเลาว่านะเพิ่นฝันเกี่ยวบัดที่นี่ศูนย์สี่น่ะซื้อมาได้หักขากบหลายอาจารย์คำนวณมาพอบ่มีศูนย์เนาะมันสิอยู่ในทะเบียนรถนี่ล่ะเก้าศูนย์เจ็ดแปดเบิกทรัพย์ว่าคิดว่าอยู่ในทะเบียนเบิกทรัพย์ก็มาลังเลอีกเมื่อคืนนี่มานอนรีสอร์ทหลังจากลงจากเขาคิชกูฏเนาะมานอนก็เลยขอเลขเพิ่นเบิกทรัพย์เราฝันว่าผีเด็กน้อยมันอยู่ในห้องน้ำผู้ชายมันกระโดดออกมาหาแม่แม่ว่าซั่นงวดนี้หวยจะออกนะแม่เพิ่นว่าสิออกตัวใดล่ะบักหลาเลยว่ามันจะออกแปดสองนะว่าซั่นเพิ่นว่าเอาคือว่าสิออกแปดสองเนาะเบิกทรัพย์ก็เลยตื่นซั่นเด้บาดเพิ่นได้พามาบ่นั่งเก้าอี้จั่งซี้ล่ะ
ครับ
มานั่งเก้าอี้จั่งซี้มานั่งโต๊ะจั่งซี้บัดเลขอยู่นำโต๊ะก็ขึ้นบัดนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดเพิ่นว่า
อืมขึ้นขึ้นในโต๊ะเลย
แม่นขึ้นอยู่ในโต๊ะนี่ล่ะ
ครับ
สามตัว
โอ้โห
แต่ว่าทะเบียนรถมันสิมาบ่เดี๋ยวเบิกทรัพย์สิคัดชุดเน้นเนาะ
เอาเน้นๆเลยครับผม
เพราะว่าทะเบียนรถนี่มันออกตามลาวไปแล้วแหม
อืม
เดี๋ยวสิคัดให้มีชุดเต็มเนาะแล้วก็สิเน้นให้
แต่มันแต่ก็มันไม่แน่นะเบิกทรัพย์อาจจะมาก็ได้นะครับรัฐบาล
อ่าเพิ่นว่าเลขมันศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่โต๊ะเลขมันออกแปดสองบอกเมื่อคืนนี่เด้
ครับ
ฝันว่าเลขออกแปดสองเมื่อคืนนี่ก็เลยมักสำหรับงบน้อยเนาะ
อืม
แล้วก็หกแปดเดี๋ยวสิตีอันงบน้อยให้อันนี้คืองบน้อยสำหรับใครที่ชอบเนาะค่ะอย่าลืมอายุเบิกทรัพย์เด้อสามแปดนี่
งบน้อย เป็นชุดเน้นแล้วใช่ไหมเบิกทรัพย์
ใช่อันนี้สิให้เบิ่งสุดเต็มซะก่อนเนาะ ชุดเต็มนี่คือมันฝัน มันสิไปทั้งตามลาวตามไทยมันสิมั่วกันอยู่นี่ล่ะ แต่สิมีชุดเน้นเนาะค่ะ
อืม
อันนี้เต็มนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีชุดเน้นให้นะครับผมเดี๋ยวมีชุดเน้นให้นะครับชุดเต็มไปก่อน
ค่ะนี่คือ ได้เลขมาก็จดจดไว้เนาะค่ะ
ครับ
ได้มาก็จดจดไว้
เป็นฝันอย่างเดียวใช่ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ แต่ว่าตัวใดมันออกตามลาวไปแล้ว เบิกทรัพย์ก็ตัดออกตัดออกสินะ
โอ้
อันนี้คือชุดเน้นบาทนี่หลายคนก็สิว่ามันหลายเนาะ
ร้ายนะครับเนาะมัน
อืม แต่ว่าเอาเลขที่ว่าแขนแขนเลย
เอาแบบทุนน้อยนะขวัญใจผู้เฒ่า อืม
หวั่นใจผู้สาวเลย คือเอาเลขฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าเลขออกแปดสอง
ครับ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นกับแปดสองแปดสามหันตัว
แต่ที่รู้ๆว่าแปดสองแถวนี้ไม่มีขายแล้วนะเบิกทรัพย์ใช่
อืม เอ้าเหรอ เลขอะไรทำไมดัง
ไม่รู้เหมือนกันผมไปหาหยิบลอตเตอรี่แถวเนี่ยไม่มีขายแล้วแถวเขาคิชกูฏเนี่ยไม่มีขาย
โอ้โอปอก็ไปหาคือกันบ่
ใช่
เลขอีหยังเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ดังมาจากไหนนะครับเน้นเน้นนะครับชุดเน้นนะครับ เอฟ ซี
อันนี้รัฐบาลไทยงบน้อยเนาะค่ะเนาะ
ครับเอาขวัญใจผู้เฒ่าเนาะงบน้อยนะครับ
ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าใครจะชอบชุดเต็มก็ได้นะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อพ่อแม่แม่นะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ฝันว่าเลขออกแม่น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความฝันนะ เอฟ ซี นะ
ฝันว่าเลขออก มันจะออกแปดสองแต่มันอาจใกล้เคียงกับอายุเบิกทรัพย์
ครับ
ก็เลยเน้นแปดสองกับสามแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ซึ่งเลขมันหนีกันแต้มเดียวนึงเด้ เลขหนีกันบ่หลาย
อืม
ก็เลยว่ามันสิมาบ่ซั่นเด้
ครับ
เห็นบ่
เห็นเห็นชัดเจนอยู่ครับ
ชัดบ่โอปอมักตัวใด
อืม
แต่ว่าชุดเต็มนี่มันสิแบบว่าลังเล
มัก ศูนย์สี่แล้วเบิร์ครับ
มักศูนย์สี่บ่ศูนย์สี่สิมีในนี่
อืม ในชุดเต็มนี่ป่ะ
ชุดเต็ม เขาถอดล้อออกสี่ล้อ
อื ม
แต่ว่าซาเบิกทรัพย์บ่ได้ได้เบิกทรัพย์ซื้อมาหลายหนึ่งหกนี่มาจากแม่ตะเคียนเนาะค่ะ ไปขอแม่ตะเคียนเพิ่นซูนเพิ่นก็เลยให้หนึ่งหก
คือ คือเบิกทรัพย์มักทุกตัวแหละไว้เนาะ
อืม เบิกทรัพย์ซื้อหลายใบเด้
ครับ
แปดสองก็สิซื้อนี่บ่ทันได้ซื้ออยู่
อืม
หกแปดก็ซื้อแล้วหนึ่งหกก็ซื้อแล้วสามแปดก็ซื้อแล้ว
ก็เป็นแนวทางเนาะ
เจ็ดห้าเก้าก็ซื้อแล้ว
ครับ
แต่ว่างบน้อยเนาะค่ะ
ครับผมอ่ะท้ายคลิปครับผมขอชุดเน้นหน่อยนะครับ
อืม ชุดเน้นท้ายคลิป
อ่าอันนี้คือชอบส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะขอบคุณครับ
อ่า
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ